ก็พบว่าไอตัวเพทายสีน้ำเงินเนี่ยแหล่งที่มามาจากเมือง สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าและลูกเพจร้าน Collen Jewelry ทุกคนครับสำหรับวันนี้ครับเรามาเจอกันในรายการพิเศษสาระศาตร์พลอย อี พี ที่เจ็ด สำหรับวันนี้ก็ได้เตรียมนะครับพลอยเนื้ออ่อนชนิดหนึ่งนะครับมาให้ความรู้แก่ทุกคนนะครับซึ่งเป็นพลอยที่ถือว่ากระแสดีมาช่วงหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมว่าหลายท่านอาจจะรู้จักนะครับแล้วก็เป็นพลอยที่ขึ้นชื่ออยู่หนึ่งในพลอยนพเก้าด้วยนะฮะสำหรับวันนี้เราจะนำเสนอนะครับสำหรับพลอยที่เรียกว่าเพทายนะครับหรือเรียกว่าตัวของ ZIRCON นั่นเองนะฮะ คำว่า ZIRCON เนี่ยจริงๆแล้วนะครับก็มีที่มาจากรากศัพท์ของภาษาอาหรับิกนะฮะแปลว่าซากันนะฮะซึ่งความหมายของคำว่าซากันเนี่ยแปลว่าสีทองนั่นเองฮะแต่ในฝั่งยุโรปนะครับจะไม่เรียกว่า ZIRCON นะครับเขาจะเรียกว่าไฮยาซินกับจาซินนั่นเองนะฮะแต่บ้านเรานะฮะเรียกตามทับศัพท์เลยนั่นก็คือเพทายนั่นเองนะครับหรือตัว blue zircon นะฮะสำหรับตัวของเพทายนะครับก็ต้องเกริ่นก่อนว่าเป็นพลอยที่มีลักษณะสีหลากหลายสีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีส้ม สีเหลือง สีเขียวนะฮะสีน้ำตาล สีแดงว่ากันไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะสีที่หายากที่สุดนะครับก็คือสีฟ้าตามธรรมชาตินะครับและก็สีม่วงแดงนั่นเองนะฮะอาจจะงงกันว่าเฮ้ยทำไมสีฟ้ามันหายากครับทั้งที่เราเห็นโดยทั่วไปนะฮะสีฟ้าจริงๆที่เราเห็นในปัจจุบันนี้นะฮะเป็นสีที่มีผ่านการปรับปรุงโดนความร้อนมาทั้งหมดแล้วนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ยังมีบันทึกไว้ว่าตัวเพทายที่เป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินดิบตามธรรมชาติไม่ต้องผ่านการเผาเนี่ยมีอยู่จริงแต่มูลค่าสูงมากๆเพราะหายากจริงๆฮะนอกจากสีที่น่าสนใจโดยสีฟ้าแล้วยังมีอีกหนึ่งสีที่หลายคนอาจจะไม่ทราบแต่เป็นตัวที่ถือว่าใช้แทนเพชรได้เลยทีเดียวนั่นก็คือตัวของเพทายไร้สีนะครับหรือว่าตัวไม่มีสีนั่นเองนะฮะซึ่งในสมัยก่อนนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าใครได้เคยดู สารคดีนะครับการขุดค้นขุดสมบัติต่างๆนะครับเราจะเจอเหมือนเพชรเม็ดใหญ่ๆประดับอยู่บนยอดมงกุฎหรือว่าบนคทาอะไรก็ตามแต่นั่นไม่ใช่เพชรแท้นะฮะแต่คือตัวเพทายที่เป็นตัวไร้สีนะฮะในเรื่องของนะครับค่าหักเหดัชนีของแสงเนี่ยในตัวของเพทายเนี่ยได้ใกล้เคียงกับตัวของเพชรนะฉะนั้นเวลาเขาเล่นไฟเนี่ยจะเล่นไฟสีรุ้งคล้ายเคียงกับเพชรนั่นเองสำหรับตัวเพทายไร้สีนะบางคนอาจจะไม่ทราบนะครับจริงๆเพทายไร้สีมีชื่อทางการอยู่นะฮะจากการค้นพบเพทายไร้สีที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับอยู่ที่ประเทศศรีลังกานะครับก็ได้ตั้งชื่อนะครับในตอนขายไปว่าเพชรมาทุรานั่นเองนะฮะฉะนั้นถ้าเราเคยเห็นเพชรมาทุรานั่นคือตัวเพทายไร้สีโอเคนะฮะมาถึงข้อมูลอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่แน่ใจว่าชื่อทางการของตัวสีแต่ละอย่างของตัวเพทายเรียกว่ายังไงกันบ้างนะครับเริ่มจากสีแรกนะครับก็คือตัวของไฮยาซินหรือว่าจาซินนะฮะก็เป็นลักษณะดั้งเดิมของตัวเพทายนั่นเองก็คือมีสีน้ำตาลแกมแดงหรือว่า สีน้ำตาลอมส้มนั่นเองครับ อย่างที่สองนะครับก็คือตัวของแบคกาไลท์นะฮะก็คือเป็นตัวของเพทายสีเขียวนะครับ อย่างที่สามนะครับก็เป็นตัวชื่อเฉพาะของตัวศรีลังกาเลยก็คือตัวของจากูนออฟหรือจากอนนั่นเองนะฮะก็คือเป็นเพทายสีอ่อนหรือไร้สีนั่นเองนะฮะหรือเราจะรู้จักกันอีกชื่อนึงคือเพชรมาทูรานั่นเองนะครับอย่างที่สามนะครับก็คือ Sparklight ก็คือตัวไร้สีเลยนะฮะเป็นชื่อทางการนะครับแต่จะใช้คนละอย่างกับตัวของจากศรีลังกานะเพราะมีลักษณะในเนื้อค่อนข้างจะแตกต่างกันนะฮะอย่างสุดท้ายนะครับเป็นชื่อผูกทางการค้าชื่อเต็มศัพท์ของเขาเลยนะครับก็เรียกว่าตัวของ Streamlight หรือว่าตัว Starlight นั่นเองครับก็หมายความว่าเป็นเพทายสีน้ำเงินหรือสีฟ้าสดใสนั่นเองนะฮะสำหรับชื่อเรียกแต่ละอย่างเนาะในศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับชาวยุโรปเนี่ยได้นิยมตัวเพทายในลักษณะสีที่มันเป็นเหลืองส้มหรือว่าเหลืองน้ำตาลนั่นเองนะฮะในคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับก็ได้มีปรากฏการณ์นะฮะตัวของนะครับเพทายสีน้ำเงินนะฮะได้มาโผล่ในอยู่ในอาณาจักรของนิวยอร์กนะฮะทำให้นะฮะคุณจอร์จนะครับเอฟคุนส์นะฮะบุคลากรสำคัญนักอัญมณีศาสตร์ของทิฟฟานี่นะครับได้สงสัยนะฮะแล้วก็ใคร่ครวญว่าปกติตามธรรมชาติแล้วเนี่ยตัวของเพทายจะมีแค่สีเขียวเหลืองหรือว่าน้ำตาลอมส้มเท่านั้นเองนะฮะก็เลยได้ส่งเพื่อนนะครับให้ไปเสาะหาข้อมูลจากแหล่งที่มานะฮะก็พบว่าไอตัวเพทายสีน้ำเงินเนี่ยแหล่งที่มามาจากเมืองไทยบ้านเรานั่นเองนะฮะเป็นต้นกำเนิดเลยจริงๆนะฮะก็ให้เพื่อนไปศึกษาดูวิธีการทำนะครับส่งเพื่อนไปเมืองไทยเลยนะฮะพอได้มาดูกระบวนการทำนะครับก็บอกเลยว่าทึ่งเหมือนกันนะฮะเพราะกระบวนการทำไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับสำหรับตัวเพทายของบ้านเราเนี่ยเนื่องจากตัวธรรมชาติเนี่ยจะมีตัวของสีเหลืองสีน้ำตาลค่อนข้างเยอะอยู่แล้วแต่ใช้กรรมวิธีชาวบ้านเลยครับเป็นการเผานะฮะแต่ให้โดนบรรยากาศในตัวของออกซิเจนด้วยนะครับทำให้สีของเขาเปลี่ยนจากสีน้ำตาลเป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้าสดใสนั่นเองฮะเอออันนี้คือความมหัศจรรย์เลยนะครับสำหรับการเลือกซื้อตัวเพทายหรือว่าตัว ZIRCON นะครับก็แน่นอนครับสำหรับความนิยมในปัจจุบันแล้วคงปฏิเสธไม่ได้ว่าสีที่นิยมที่สุดคือสีฟ้าฉะนั้นในการเลือกเพทายสีที่ดีนะครับควรเป็นสีฟ้าสดใสนะครับหรือสีฟ้าแกมเขียวเล็กน้อยนะครับทางนี้ทั้งนั้นนะครับหลักการดูพลอยเนื้ออ่อนตัวนี้นะฮะก็แน่นอนนะครับเนื้อต้องออกมาเจียระไนดีนะครับมีมิตินะครับได้สมมาตรนะครับไม่มีตำหนิหรือมลทินเลยนะฮะถ้ามีตำหนิหรือมลทินจะขาดเสน่ห์ในความสวยของตัว ZIRCON หรือตัวเพทายไปฉะนั้นในการเลือกต้องระมัดระวังดีๆนะครับแต่สำหรับส่วนใหญ่แล้วตัวเพทายนะครับเนื่องจากเป็นพลอยเนื้ออ่อนจะไม่ค่อยมีตำหนิตามธรรมชาติอยู่แล้วฉะนั้นเลือกสีตามสีสันตามที่ชอบได้เลยนะครับสำหรับแหล่งที่ที่มานะฮะหรือว่าแหล่งที่พบเจอได้โดยทั่วไปนะครับและเป็นที่ขึ้นชื่อเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากกัมพูชานะครับพม่าศรีลังกานะครับแล้วก็ฝั่งต่างประเทศเนี่ยก็จะมีของแคนาดานะครับฟิลิปปินส์นะฮะบ้านเราก็มีแหล่งขุดค้นพบเช่นเดียวกันนะครับปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือจังหวัดจันทบุรีนะฮะหนึ่งในนั้นมีจังหวัดแพร่มีอยู่ด้วยนะฮะถ้าใครสำหรับไม่ทราบนะครับจังหวัดแพร่ก็ได้ขุดค้นเจอตัวของเพทายด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้เยอะอะไรเทียบเท่ากับจังหวัดจันทบุรีแต่ก็มีในข้อมูลบันทึกไว้นะครับแล้วก็มาถึงวิธีการดูแลรักษานะครับก็สำหรับตัวนี้นะฮะก็ต้องบอกกันเลยว่าเป็นพลอยเนื้ออ่อนที่ เนื้อสะอาดอยู่แล้วนะครับถ้าจะทำความสะอาดผมแนะนำแค่ว่าเอา cotton bud นะครับหรือว่าเอาแปรงสีฟันขนอ่อนๆนะฮะชุบน้ำอุ่นนะฮะผสมน้ำยาเล็กๆน้อยๆซึ่งอาจจะเป็นตัวของเอ่อน้ำยาล้างจานก็ได้นะครับตัวที่มันไม่มีเบสเกินไปใช้เป็นกรดอ่อนๆนะครับนะตัวนี้ก็ทำความสะอาดได้ง่ายๆเลยนะฮะและข้อห้ามสำหรับการทำความสะอาดพลอยชนิดนี้ก็คือห้ามเอาไปใส่ในเครื่องอัลตราโซนิกหรือเครื่องทำสะอาดหรือว่าเครื่องอะไรก็ตามแต่ที่ใช้ระบบการสั่นสะเทือนแบบความถี่สูงนะฮะเนื่องจากถ้าเอาไปแช่หรือทำความสะอาดในเครื่องพวกนี้แล้วนะครับพลอยมีโอกาสเกิดรอยร้าวหรือแตกได้เลยทีเดียวนะฮะฉะนั้นระมัดระวังด้วยหรือถ้าไม่แน่ใจสอบถามผู้รู้นะครับผู้ที่ให้คำแนะนำในเรื่องพลอยได้ก็จะดีมากๆเลยนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับงานเครื่องประดับสวยๆนะครับทางร้านเราก็มีพร้อมเสิร์ฟพร้อมแนะนำให้นะครับร้าน Collen Jewelry นะครับก็มีหน้าร้านนะฮะติดตั้งรอรับลูกค้าเข้ามาเยี่ยมชมในทุกๆวันนะครับบริการไลฟ์สดในทุกๆวันนะฮะอยู่เฉพาะวันอาทิตย์นะครับ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปใครสนใจอยากได้ความรู้เรื่องพลอยอยากชมงานสวยๆเข้ามาชมกันได้สำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่เกมจะมอบให้ด้วยความรักและความหวังดีเดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้า อี พี ต่อไปเรามาดูกันว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะฮะใครสนใจเสนอแนะมาได้เลยแล้วพบกัน อี พี ต่อไปครับวันนี้ไปแล้วฮะสวัสดีครับ